เอี่ยมดีจ้ะเพลี้ยไฟไรแดงไม่มีหนอนไม่มีจ้ะถ้าไม่ได้ใช้แมกม่านะยอดขนาดนี้เพลี้ยมาเกาะแล้ว
เยี่ยมดี
แล้วหนอนก็มาม้วนใบแล้ว
เหรอฮะ ครับ
ใช้แมกม่าแล้วเนี่ยหาย
หายเลยใช่ไหมโอ้ปกตินี่หนอนหรือเพลี้ยมันชอบ
ยอดสวยจ้ะ เพลี้ยจ้ะ
เพลี้ยมันชอบยอดอ่อนๆใช่ไหมฮะโอ้
จ้ะ จ้ะจ้ะหนอนรังก็ชอบม้วนใบอ่อนๆเมื่อก่อนนี่ยอดน้อยๆอย่างนี้เนี่ยนะเพลี้ยก็เกาะเยอะๆสามวันสี่วันเนี่ยโหยฉีดกันไม่ไหวเลยเมื่อก่อนเนี้ย
เหรอยอดน้อยๆหรือเมื่อก่อนนี่ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เอาแมกมามาผสมเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะ
นี่ถือว่าดี ฉีดแล้วก็หายไปเพลี้ยหนอนไม่มี
อืม
หายไปได้หลายวัน ถ้าไม่ใช้ก็สองสามวันก็มาแล้ว
อืม อืมเมื่อก่อนเนี่ยนะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ใช้มานี่หลายวันแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่ได้ฉีด
เพลี้ยแมลงหรือหนอนเนี่ยตัวไหนที่ปราบยาก
เพลี้ยไฟจ้ะ
มาทำลายใบอ่อนเลยไง
เกาะใบอ่อนด้วยลูกด้วยถ้าเกาะลูกแล้วลูกเสียเลยจ้ะ
โอ้ ลูกเสียเลย สวัสดีครับพี่เข็มทองครับผม
สวัสดีจ้า จ้า
สวนมะนาวของคุณพี่ปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สิบเอ็ดไร่จ้ะ
สิบเอ็ดไร่ทั้งหมดเป็นพันธุ์อะไรฮะ
พันแป้นพิจิตรจ้ะ
หลังจากที่คุณพี่ซื้อแมกม่ามามาผสมกับยาฆ่าแมลงแล้ว มาฉีดมะนาวเป็นยังไงบ้างครับ
เอี่ยมดีจ้ะเพลี้ยไฟไรแดงไม่มีหนอนไม่มีจ้ะ
เอี่ยมดี ที่เจอคือมีเพลี้ยไฟไรแดงแล้วก็หนอน
จ้ะ
กี่รอบมาถึงจะเห็นผลว่าเพลี้ยพวกแมลงมันตาย
รอบที่รอบที่สองจ้ะ
รอบที่สองรอบแรกสังเกตเป็นยังไงบ้างครับ
สังเกตก็ดูเอี่ยมดีจ้ะ
ฉีดครั้งแรกนี่ใบเอี่ยมดี
จ้ะ
พอใช้ครั้งที่สองเนี่ยเห็นพวกเพลี้ยพวกพวกแมลงเป็นยังไงครับ
ก็หายไปอยู่ได้หลายวันจ้ะ
ครับปกติก่อนที่จะใช้แมกม่าเนี่ยกี่วันฉีดครั้งหนึ่งครับใช้บ่อยไหมฮะ
ห้าวัน
แต่ก่อนนี้ห้าวันฉีดครั้งหนึ่ง
จ้ะ
แต่หลังจากใช้แมกม่าผสมกับยาฆ่าแมลงแล้วมันกี่วันครั้งหนึ่ง
สิบกว่าวัน
สิบกว่าวันเลยเหรอครับ
บางครั้งก็สองอาทิตย์เนี่ยสองอาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่ได้มาฉีดเลย
เหรอฮะ
<laughs> มัน
สองอาทิตย์แล้วแมลงยังไม่มากวน
ดูแล้วมันยังเอี่ยมดีอยู่ก็เลยยังไม่ฉีดก็เลยปล่อย
โอ้
เนี่ยแล้วก็ใส่ปุ๋ยตัวนั้นมั่งฉีดยาตัวนี้ช่วยมั่งนะเนี่ยยอดใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนยอดใหญ่ๆอย่างนี้ไม่มีหรอก
ไม่มีเหรอยอดใหญ่แบบนี้นี่
เมื่อก่อนไม่มีพอมาใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้วก็มาฉีดยาตัวนี้เนี่ยยอดสวย
เหรอ เหรอ
ครับ
ยอดใหญ่ยอดสวยเนี่ยใบก็สวย
ยอดอวบนะ
จ้ะ เพราะมันไม่มีเพลี้ยเกาะมันเยอะไง มันเหมือนมันจะสมบูรณ์นะแล้วมันก็จะยอดใหญ่เนี่ย
อืม
ครับ
เมื่อก่อนนี่ยอดน้อยๆอย่างนี้เนี่ยนะเพลี้ยก็เกาะเยอะๆสามวันสี่วันเนี่ยโหยฉีดกันไม่ไหวเลยเมื่อก่อนเนี้ย
เหรอยอดน้อยๆหรือเมื่อก่อนนี่ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เอาแมกมามาผสมเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะ
นี่ถือว่าดี ฉีดแล้วก็หายไปเพลี้ยหนอนไม่มี
อืม
หายไปได้หลายวัน ถ้าไม่ใช้ก็สองสามวันก็มาแล้ว
อืม อืมเมื่อก่อนเนี่ยนะ
ตั้งแต่ จากตั้งแต่ใช้มานี่หลายวันแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเนี่ย
อ๋อ
เป็นอาทิตย์แล้ว
ใกล้จะเก็บหรือยังเนี่ยมะนาวเนี่ย
เพิ่งจะเก็บไป
อ๋อเพิ่งจะเก็บไป
จ้ะ เพิ่งจะเก็บไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง คนไหนที่ปลูกมะนาวก็ให้ใช้แมกม่าเหมือนกันแล้วก็จะได้มีมะนาวดกๆเหมือนกันใบสีเขียวๆจ้า
ครับ
เพราะว่าปราบเพลี้ยปราบหนอนปราบแมลงได้ดีมากเลยค่ะ
ครับผม